Samsung ประกาศจัดงาน Galaxy UNPAKCED Part 2 คาดเปิดตัว One UI เวอร์ชันใหม่ Galaxy Z Flip 3 สีใหม่ และอาจเปิดตัว Galaxy S21 FE ก่อนหน้านี้ทาง Samsung ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ อย่าง Galaxy Z Fold 3 5G และ Galaxy Z Flip 3 5G ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ล่าสุดก็ดูเหมือนว่าเร็วๆนี้ อาจจะมีเซอร์ไพรส์เปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ก็เป็นได้ครับ เพราะได้ประกาศจัดงานอีเวนต์ Galaxy UNPAKCED Part 2 แล้วครับ โดยทาง Samsung ได้โพสต์คลิปวิดีโอทีเซอร์สั้นๆ เกี่ยวกับงาน Galaxy UNPAKCED 2 ที่จะจัดขึ้นในวันที่ 20 ตุลาคมนี้ครับ โดยในคลิปเผยให้เห็นถึงไอคอนแอปพลิเคชัน ซึ่งคาดว่าน่าจะหมายถึงระบบปฏิบัติการ One UI เวอร์ชันใหม่ ที่พัฒนาต่อยอดมาจาก Android 12 และแผ่นสี่เหลี่ยมหลายสีสัน ซึ่งรายงานว่าอาจเป็น Galaxy Z Flip 3 สีใหม่ หรืออาจเป็นการสื่อถึงอุปกรณ์ภายในบ้านที่มีชื่อว่า Bespoke และอีกหนึ่งความเป็นไปได้ที่เราอาจจะได้เห็นกันในงานนี้ก็คือ การเปิดตัว Galaxy S21 FE ว่าที่สมาร์ทโฟนเรือธงราคาประหยัดที่มีข้อมูลว่าจะมีการเปิดตัวเร็วสุดช่วงปลายปีนี้ครับ แต่ข้อมูลที่เผยมานี้ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการนะครับ เราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ